Hey you 네 맘 가져갈게. 오늘이 너와 나 마지막 친구 사이야.
안녕하세요 우리는 SEONSU NAMJA입니다 วันนี้ก็กลับมาพบกับช่วง SEONSULOG อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปทัวร์คาเฟ่กัน จะเป็นที่ไหนบ้างอ่ะ ไปดูกัน
บรรยากาศที่ร้าน Arch Cafe นะครับ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังเดินเข้าไปในร้านแล้ว เข้ามานะครับ พบกับ X Stand นะครับ พร้อมกับ Hashtag นะครับ Summer Vacation with SUNWOO ข้างบนเป็น Happy Birthday SUNWOO วันที่ สิบสอง เมษายน ด้านนี้นะครับจะเป็นโซนนั่งกิน จะมี Happy Birthday ลูกโป่ง แล้วก็พระอาทิตย์ครับ มุมนี้นะครับเป็นมุมที่ผมชอบมากนะครับ เอส ดับเบิลยู Love นะครับ สังเกตดีๆนะครับ ถ้าใครไม่ทันกด pause ได้ มันจะมีรูปเดี่ยวรูป unit แล้วก็รูปวงนะครับ ถือว่าทีมงานเนี่ยเอาใจใส่มากๆครับ ผมชอบ เรียกว่าชอบฉากนี้มากๆ โซนนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นกรอบลอยครับ เป็นรูปโปรโมทของซอนอู ด้านนี้จะครับจะเป็น cup sleeve ของงานนี้ ลงมานะครับจะพบกับของ Official นะครับ อัลบั้ม The Boyz และบง The Boyz ครับ เด่นมากๆ ลงมานะครับจะเป็น Give Away ที่ทำให้คนที่สามารถมางานเนี้ยสามารถหยิบกลับไปได้นะครับ มีแผ่นซีดีด้วยและแผ่นเอริกด้วย ด้านนี้นะครับเป็นโปสเตอร์นะครับของบั้ม The Stealer สามปก เข้าไปนะครับบริเวณกลางร้านนะครับ เราจะพบกับรูปซอนอูครับโหโซนนี้จะเป็นการถ่ายแบบเรียกว่ายังไงดี flashlight หรือเปล่า ก็คือเป็นการถ่ายเปิดแฟลชนะครับ cup sleeve ซอนอูเช่นเคยครับโหมุมนี้ให้โทนเป็นโทนขาวดำครับ ถือว่าดูเท่มากครับ แล้วก็ดูมีความ smart กลับมาอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นรูปซอนอูนะครับ สังเกตว่าซอนอูเนี่ยชอบถ่ายมุมข้างมากนะครับ ทุกคนเนี่ยจะมีมุมข้างที่ถือว่าหล่อเหลามากๆตืดตัดมาที่ Give Away นะครับ โอ้โห มีรูปใหญ่มากมายเลย จะเป็นโปสเตอร์ของทางงานเนี่ย แล้วก็จะเป็นโปสเตอร์ The Stealer นะครับ ที่ทางทีมงานเนี่ยใจดีแจกเรานะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นของแถมที่ได้จากการซื้อเครื่องดื่มและของหวานของทางร้านนะครับ มี cup sleeve สติกเกอร์ แล้วก็ photo card และก็รูปครับ บรรยากาศที่ร้านถัดไปครับ แอดวานซ์คาเฟ่สุรศักดิ์นะครับ พบกับลูกโป่งซอนอู แล้วก็ X-Stand ซอนอู อยู่ในบริเวณร้านนะครับ เราเข้ามาในบริเวณร้านนะครับทุกคน มีลูกโป่งสีแดงกับสีขาวด้วย ด้านบริเวณผ้าม่านนะครับ จะพบกับรูปเป็น โพลารอยด์ครับ หนีบกับกิ๊บไม้ ถือว่าสวยงามมาก ด้านนี้จะเป็นบริเวณกระจกนะครับ ติดกับทางเข้าร้าน มี cup sleeve ของซอนอู แล้วก็มีเป็นรูป น่าจะเป็นรูปจากงาน fansign นี่ครับบริเวณ ตะแกรงนะครับ ก็จะมีคำว่าลูกโป่ง Happy Birthday นั่นครับบริเวณตะแกรงครับ ซูมเข้าไปนะครับ จะเป็นรูปโพลารอยด์ครับ สังเกตนะครับ คิดว่าซอนอูเนี่ยต้องเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมากๆแน่ แล้วก็ถ่ายรูปเก่งด้วย แล้วก็มีมุมที่ถือว่าเป็นมุมที่เก่งนะครับ มุมหล่อของคนเรา โอ้โหอันนี้รูปตอนเด็กเหรอเนี่ย น่ารักมากเลย ถือว่าโตมาอย่างดีเลย คิมซอนอู ด้านนี้จะเป็นบริเวณด้านใต้ห้องใต้บันไดครับผม ห้องใต้บันไดนะครับ จะเป็นรูปเซลก้าของซอนอู ก็ยังเป็นมุมเก่งของซอนอูเช่นเคย ด้านนี้นะครับ เราขึ้นมาที่บันไดชั้นสองแล้วครับ กระจกนี้จะเป็นรูปคู่กับ member กระจกนี้จะเป็นรูปถ่าย unit หรือรูปวงนะครับ บริเวณชั้นสองนะครับ นี่ครับคำแรก เอ้ย เดบิวต์นะครับ Maverick อัลบั้มเดบิวต์ นี่ครับ Comeback Till Right ครับ Comeback The Stealer Comeback Review Comeback ดี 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 ครับ ก็ถือว่า The Boy เนี่ยก็อยู่กับ The B มา เราอยู่กันมาแป๊บเดียวเวลาผ่านไปไวมาก นี่ครับ บูรูมบรูมครับ No Air ครับผม Right Here ครับผม Greedy Up ครับผม และ Boys ถือว่าแอบมี คิดว่าเป็นเนื้อเพลงอยู่ข้างใต้ด้วย ครับ ด้านนี้จะเป็นบาร์นั่งข้างบนนะครับ Giveaway นะครับ เนื่องจากทางซันซูเนี่ยได้มาตั้งแต่เช้าตรู่นะครับ จึงได้เป็นเซตพิเศษสำหรับสิบท่านแรกที่มาคาเฟ่นะครับ ประกอบด้วย spray card frame card แล้วก็โปสการ์ด photo booth และสุดท้ายครับ cup sleeve
ผ่านไปกันแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศคาเฟ่ของ SUNWOO THE BOYZ
อ่า
ที่ Arch Cafe แล้วก็ที่
แอดวันครับผม
ถูกต้องครับ ก็ชอบกันไหมเอ่ย เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อๆไปของ SEONSU NAMJA ด้วยว่าเราจะไปไหนกันต่อ
อ่าครับผม
สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กด
กดไลค์
Subscribe กดแชร์
อ่าครับ
จะเป็นกำลังใจให้กับทางซอนซูมาก
และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม
ถูกต้องครับ
สำหรับวันนี้
우리는 SEONSU NAMJA 입 니다 สวัสดีครับ
ซอนซูนำจากอินดา สวัสดีครับ